เราเจาะลึกเกี่ยวกับไร่อ้อยนะครับ เอ่อวันนี้ก็มีภารกิจมาว่าโรงงานตั้งโจทย์มาว่าอยากจะทำอ้อยให้ได้ไร่ละสามสิบตัน เราก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่าถามว่าเคยทำได้เท่าไหร่สูงสุดที่เราเคยทำเราเคยทำที่สุโขทัยไร่ละสามสิบสองตัน อ้อย ครับก็ เรียนท่านผู้บริหารโรงงานน้ำตาลนะครับของ สามชุกนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็คูโบต้าด้วยนะครับท่านผู้จัดการคูโบต้าก็มาเองด้วยนะครับแล้วก็คูโบต้าที่สุพรรณด้วยนะครับ ก็ได้ได้ร่วมมือกันครั้งแรก นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวไร่อ้อยด้วยนะครับผมสมนึกประธานทิพย์ครับเป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทนครสวรรค์สตีลหลายท่านอาจจะมันอยู่ตรงไหนนครสวรรค์สตีลอยู่นครสวรรค์ครับนะครับ อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ของเราก็มีภารกิจก็คือคือเราเป็นโรงงานที่ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับไร่อ้อยอย่างเดียว นะครับมันไม่ได้ทำข้าวโพดไม่ได้ทำ เราเจาะลึกเกี่ยวกับไร่อ้อยนะครับ เอ่อวันนี้ก็มีภารกิจมาว่าโรงงานตั้งโจทย์มาว่าอยากจะทำอ้อยให้ได้ไร่ละสามสิบตัน เราก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่าถามว่าเคยทำได้เท่าไหร่สูงสุดที่เราเคยทำเราเคยทำที่สุโขทัยไร่ละสามสิบสองตัน อ้อย มันไถได้ไม่ลึก พอมันไถได้ไม่ลึกปุ๊บรากเราก็ตื้น พอรากเราตื้นปุ๊บ อ้อยเราก็อยู่ได้ไม่ทน
อ๋อ
ก็ได้อ้อยน้อยลงเมื่อก่อนเคยได้สิบห้าตอทำไมเดี๋ยวนี้สามตอชักดูไม่ได้แล้วเพราะผันสามผันเจ็ด
ไลน์อำเภอ
มันเลยทำให้รากมันไม่ดี
ไลน์ไลน์ไปที่อำเภอแกเขาก็นั่น
ถูกไหมครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนโอ้โหโรงงานนะใช้ ดี สี่ ดี หก มาเอาริปเปอร์ขามาระเบิดดานยังลึกเลยอ้อยดีไหมเราถามโอ้โหอ้อยชั้นหนึ่ง คุณลุงเนี่ยเขาบอกเองถูกไหมอ่าเพราะอะไรครับเพราะไอ้ริปเปอร์นั่นแหละมันลงไประเบิดลึกมาก เวลารากมันลงไปมันก็ลงไปลึกมากพอมันลึกมากปุ๊บมันก็เลยทนมากมันเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ใหญ่ๆทำไมต้นไม้ใหญ่ถึงไม่ตาย เพราะเขามีรากลึก ถูกไหม รากเขาลึก เขาถึงไม่ตาย นั่นแหละทำไมถึงได้สิบห้าต่อดังนั้นเราทำอ้อยสมัยนี้เราต้องเน้นให้รากมันลึกๆก่อน คราวนี้ถ้าถามว่าจะทำยังไงให้รากมันลึกล่ะ ก็แนะนำใช้ริปเปอร์นั่นแหละนะที่นี่เขาเรียกอะไรกระเบอร์กระเบอร์ใช่ไหมอ่าเห็นเมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์มาหมดแล้วที่นี่เรียกกระเบอร์เออแต่จริงๆคือริปเปอร์ ผานสามมันไถได้ลึกเท่าไหร่รู้ไหมครับ ลึกสูงสุดที่เราเคยไถกันแล้วก็วัดกันได้สามสิบเซน นี่ขนาดผานใหม่ๆเลยนะใบยี่สิบแปดนิ้วด้วยนะ ได้สามสิบเซนครับ ไปไถไปวัดดูได้เพราะว่าอะไรครับเราต้องวัดวัดหลังผานนะเราอย่าไปวัดหน้าผานไอ้ดินที่มันพลิกขึ้นมานะมันพลิกขึ้นมาเคียงกับเอวนู่นอย่าไปดูตรงนั้นต้องดูหลังผาน แล้วเราตลับเมตรไปแทงดูมันได้แค่สามสิบเซนเท่านั้นแหละ นะ พวกเราอาจจะคิดว่าโอ้ยผู้จัดการสงสัยไม่ได้ขายผันสามแน่เลยที่โรงงานมีเยอะแยะครับผันสามผันสี่ผันเจ็ดมีหมดนะครับแต่ว่า เราพยายามจะไม่ให้ชาวไร่ใช้เพราะมันเป็นทำให้ ผลผลิตเราตกต่ำผมนึงบอกไม่อยากให้ใช้ไม่ใช่ว่าไม่มีมีแต่บอก ยกผลผลิตด้วยการมาใช้ริปเปอร์ดีกว่าเพราะริปเปอร์มันลงระเบิดได้ได้ถึงห้าสิบเซน บ้านเราปัญหาของเราคือที่เราทำอ้อยแล้วได้ผลผลิตไม่ดีคือ มันมีดานข้างล่างมีดานข้างล่างดานคืออะไร ดานมันคืออะไร ดานมันก็คือ สิ่งที่แผ่นแข็งๆก็คือดินที่มันแน่นๆมันมายังไง ก็คือเราเอารถไปย่ำไปย่ำมาเหมือนในนาสังเกตไหมครับทำไมในนา เอารถไถลงไปไถตีตีตีเลนตีตมทำไมมันไม่จม ก็เพราะมันติดด่านนั่นแหละ ด่านที่เราสร้างเอาไว้เราเอาน้ำสูบไปน้ำก็ไม่หายเพราะมันไม่ซึมลงไปข้างล่างเพราะมันติดแผ่นดาน ดานก็คือเราสร้างเอาไว้เองในไร่ก็เหมือนกันครับในไร่มันก็เกิดเกิดจากดานนี่แหละที่ทำให้อ้อยเราผลผลิตไม่ดีทำไมเราถึงไม่ได้สามสิบตันก็เพราะว่ามันมีดานเวลาน้ำฝนมันตกลงมาน้ำมันไม่ซึมลงไปข้างล่างครับมันอยู่หน้าดินแค่นิดเดียวดูมันเหมือนเส้นผมครับ มันอ่อนเหมือนเส้นผมถ้ามันเจอดินแน่นๆมันจะไปไหม มันไม่ไปเหมือนเราปลูกอ้อยในกระถางต้นไม้รากมันก็ออกนอกกระถางไม่ได้มันก็วนไปวนมาสุดท้ายมาอ้อยเราก็ไม่งาม นะครับส่วนใหญ่ประเทศไทยดานที่เราเคยเจอคืออยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนถึงสามสิบเซน ถามว่ามาจากไหนก็คือผันสามนั่นแหละมันสร้างดานให้เราไว้ เพราะมันไถได้แค่สามสิบเซนไถมาสิบปีก็สามสิบเซนอยู่อย่างนั้นเองไอ้ข้างล่างไม่เคยโดนไถเลยดานข้างล่างมันก็เลยหนาขึ้นรากมันก็เลยไปได้แค่นั้น นะครับส่วนใหญ่จะอยู่แค่ประมาณสามสิบเซนเพราะอะไรครับเพราะที่ไอ้เหล็กแหลมตัวนี้เราจะมีขีดอยู่หนึ่งสิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนสี่สิบเซน นะครับแล้วมันจะหนา ดานไอ้แผ่นเนี้ยมันจะหนาแค่ไหนก็แล้วแต่พื้นที่บางที่ก็หนาสิบเซนบางที่ก็หนายี่สิบเซนนะครับแล้วถ้าเราเอาผ่านเอาริปเปอร์ระเบิดปุ๊บมันจะระเบิดไอ้แผ่นตรงนี้ออกไปหมดเลย บางคนจะบอกบอกว่าเอ๊ะปลูกอ้อยในนาปลูกไม่ได้ ปลูกแล้วเดี๋ยวมันก็ตายมันไม่งามเพราะอะไรครับเพราะเราไม่เคยระเบิดดานในนาออก ดินในนากับดินในไร่ก็คือเหมือนกันนั่นแหละมันต่างกันตรงดานเท่านั้นเอง ถ้าเราไถแล้วในในนาเราไถแล้วระเบิดดานไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ทำแล้วนา ทำอ้อยกันหมดเพราะอะไรครับเพราะทำอ้อยมันสบาย มันปลูกทีเดียวแล้วอยู่กันไปเลยยาวไปเลยสามปีห้าปีเจ็ดปีไม่ต้องลงทุนถูกไหมครับแล้วผลผลิตมันต้องได้ด้วยสิงห์บุรีก็เอาชุดพวกเครื่องมือพวกนี้แหละไปตี จนทำให้ชาวไร่ได้ไร่ละสามสิบตัน ชาวไร่ก็เรื่องอะไรจะมาปลูกข้าวอ่ะสามสิบตันตอนนี้ไร่ละสามหมื่น ตัดไม่เกี่ยวนะเพราะถ้ารวมอย่างปีที่แล้วเนี่ยได้เฉลี่ยเนื้ออ้อยจะอยู่ที่ประมาณหักค่าตัดค่าเข็นค่าบรรทุกอะไรไปแล้วเนี่ยประมาณสี่ร้อยเนี่ยจะเหลือค่าอ้อยจริงๆเราประมาณเกือบเกือบหนึ่งพันบาท ดังนั้นถ้าเราได้สามสิบตันเราจะได้ไร่ละสามหมื่น นามาไม่ทันแล้วข้าวมาไม่ทันแน่นอน ถูกไหมครับเพราะข้าวผมเคยทำนาเหมือนกันข้าวไร่หนึ่งตอนนี้เฉลี่ยได้อยู่ที่ประมาณไร่หนึ่งไม่เกิน สามพัน บาทกำไร ถูกไหมครับไม่เกิน สามพัน บาทต่อข้าวนะสามข้าวก็ได้แค่ เก้าพัน เอง แต่ถ้าทำไร่ตอนนี้ถ้าเราได้สามสิบตันเราได้ ถ้าสงสัยผู้จัดการโรงงานไม่ทำร่องคู่แน่เลยมีหมดแหละของผมอะ ร่องเดียวร่องคู่คู่ยี่สิบคู่สามสิบคู่สี่สิบยันคู่หกสิบนู่นแหละผมมีหมดแหละแต่ผมบอกเลยว่าทำมาทั่วประเทศมันสู้ร่องเดียวไม่ได้ เพราะหนึ่งประหยัดพันอ้อย ข้อที่สองผลผลิตดีน้ำหนักดีตอนแรกงอกไม่ดีอย่างคุณลุงบอกอะโอ้โหตอนแรกมันงอกใจหายเลยว่ะ กลัวจะเจ๊งแต่ว่าทำไปทำมาให้น้ำมันมาจากไหนไม่รู้นั่นแหละครับอ้อยมันคือพืชที่มันแตกกอ เดี๋ยวมันแตกกอแตกลูกแตกหน่อออกมาเองไม่ต้องรีบร้อน นะครับดังนั้นขอให้เราเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ๆนะครับ แล้วเราจะได้อ้อยสามสิบตันวันนี้ผมเอาวิธีการทำสามสิบตันมาให้ดู นะมาให้ดูนะครับแต่การทำสามสิบตันได้ เราต้องใช้สารเคมีให้น้อย อย่างที่เมื่อกี้เคยคุยกับพี่เขาฉีดครั้งหนึ่งมันก็จะกระทบ นะครับ ดินเราต้องดี น้ำเราต้องเป็น ต้องใช้น้ำเป็นช่วงแรกปลูกใหม่ๆดินมีความชื้นขออย่าให้เพิ่งใช้น้ำเพราะอ้อยเล็กๆเขาไม่ชอบน้ำ อย่าเพิ่งไปเล็กน้ำมากแต่พอผ่านไปสามเดือนพี่ซัดไปเลยครับช่วงนั้นเขาอยากกินน้ำเต็มที่แล้วพอสามเดือนพี่ซัดไปเลยสิบห้าวันครั้งหนึ่งสิบห้าวันครั้งหนึ่งส่งให้เข้าฝนให้ได้ สามสิบตันมาแน่นอน แต่อย่างที่บอกเนาะเราต้องตกลงกันก่อนว่าหนึ่งการเตรียมดินต้อง ริปเปอร์ แล้วก็ต้องตีแนวแบบนี้ฝังปุ๋ยตีแนวแบบนี้ นะครับแล้วข้อที่สองคือใช้เครื่องปลูกร่องเดี่ยวอย่าใช้พันธุ์อ้อยเยอะใช้พันธุ์อ้อยแค่ประมาณ แปดเก้าร้อย โลต่อไร่พอแล้ว ไม่ต้องใช้สองตันสองตันครึ่งสามตันไม่ต้องใช้ใช้แค่แปดเก้าร้อยโลพันอ้อยขอให้คัดคุณภาพดีๆมามาปลูกแล้วมันจะขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ขึ้นน้อยๆแต่ให้มันแตกกอเยอะๆเอาแบบนั้น นะครับแล้วก็พยายามใช้สารเคมีให้น้อย เพราะฉีดครั้งหนึ่งมันจะกระทบ นะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับแล้วก็ให้น้ำหลังจากอ้อยที่ต้องการแล้วประมาณ สามเดือนตรงนั้นนะอัดไปเต็มที่เลยครับพี่มีเท่าไหร่ซัดไปเต็มที่เลย นะทุกๆสิบห้าวันเลย จนเข้าฝนไปเลยพอฝนหยุดตกแล้วถ้ามันไม่ตกต่อเนื่อง ดูแล้วมันห่างไปสักสิบห้าวันยี่สิบวันนำท่าฝนไม่มาอัดน้ำต่ออีก เพราะอ้อยเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นพืชที่ แปลกประหลาดที่สุด แปลกประหลาดยังไงรู้ไหมครับมันโตได้แล้วมันแฟบลง